ต้มไหมคะ
ทำไมไม่เซ่นไหว้ให้เลไลกินมั่งนะ
เรไร
เสียงคุณท่านนี่ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะคุณท่าน ตาเอง อยู่นี่เจ้าค่ะไม่ทราบว่ามีเรื่องอันใดให้เลไลรับใช้หรือเจ้าคะ
ฉันอยากให้เธอไปถามผีป่านางไม้แถวนี้เรื่องเพื่อนฉัน
ถ้าไม่มีเรื่องเรียกใช้ก็ไม่เคยจะเรียกหากันเลยนะเจ้าค่ะ
แล้วจะช่วยไหม ถ้าไม่ช่วยเนี่ยก็หลีกไป ฉันไปถามนางไม้นางอื่นที่สวยกว่าเธอก็ได้
ไม่ได้นะเจ้าค่ะคุณท่านนอกจากจะขี้โมโหแล้วยังจะขี้ใจน้อยอีกนะเจ้าค่ะ
ตกลงเธอจะทำตามที่ฉันขอไหม
ก็ได้เจ้าค่ะประเดี๋ยวเลไลจะทำตามคำบัญชาของคุณท่านบัดเดี๋ยวนี้ นางฟ้า เทวดา อ๋อสวยแล้วเจ้าค่ะก็ปกติอะค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ
เอาเข้าไป โอ้ย
มีอันใดหรือแม่เรไร
ท่านลุกเทวดาเจ้าค่ะเลไลมีเรื่องอยากจะถามท่านลุกเทวดานะเจ้าค่ะ
เรื่องอันใด
คือพอดีว่าท่านเคยเห็นผู้หญิงผมยาวประมาณนี้ไหมเจ้าคะ
นักรบไทยโบราณ นางแองคำ
ท่านนักรบเจ้าค่ะ ว่าแต่มายืนเก่งอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยเจ้าคะแต่คิวไม่ขึ้นเหรอเจ้าคะ ช่างมันว่าแต่ท่านนักรบเคยเห็นพวกผู้หญิงผ่านไปผ่านมาแถวนี้ไหมเจ้าคะ
หยุดพักเนื้อความเอาตามจริง
แม่หญิงเจ้าขา
เราผู้หญิง ที่สูญ
ใช่แม่หญิงในวรรณคดีใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่จ้ะ
แม่หญิงช่างงามยิ่งนักเจ้าค่ะ
อุ๊ย ขอบใจนะ
เจ้าค่ะ
มีอันใดหรือ
แม่หญิงเคยเห็นหญิงสาวที่มีรูปร่างอรชรผมยาวประมาณนี้ไหมเจ้าคะ
ตอนเนี้ยนางอะถูกจับไปขังอยู่ในเรือนร้างอีกหลังนู่น
หลังนู้นตรงนู้นใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่จ้ะ